วิทยาลัย พิบูล พิบูลวิทยาลัยลพบุรีครับ
พระนารายณ์ลูกพระนารายณ์ยิ่งใหญ่ลือชาครับ
ภาพแห่งความประทับใจความสวยสดงดงามนี้นะคะ ขอมอบให้ ชาวลพบุรีนะคะได้ชื่นชม เป็นการนำเสนอและก็ความภาคภูมิใจ ในสถาบัน รวมไปถึงในวันนี้พวกเราอยากจะมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้ได้มาร่วมลอยกระทงร่วมกันกับพวกเรานะคะ จังหวัดลพบุรีมีงานประจ ในทุกปี
นั่นก็คือ
งานลอยกระทงนั่นเองค่ะ
และขอทุกเชิญทุกท่านร่วมน้อมนำสักการะ
ถิ่นนี้แดนสยามรุ่งเรืองไปทั่วเขตข้าผู้คนเล่ากล่าวขานเมืองพระนารายณ์ดุจดาวพรรษางอกงามพรางพรายเมืองศาสนาศูนย์รวมดวงใจด้วยบุญที่เฮ็ดไว้จะสร้างสรรค์ร่วมกันมา
ชะ
การแบ่งปันยาดมด้วยนะครับ เผื่อจะเหนื่อยอาจจะเป็นลมได้
ในปีนี้เรามากันในคอนเซ็ปต์
ลอยกระทงวิถีใหม่ปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อัจฉริยะ
วาระมงคลนี้แสนสุขที่เฮารวมใจ ประเพณีชาวไทยสืบสานไว้ตามคันลองสว่างงามลำทั้งคลองวันเพ็ญเดือนสิบสองกระทงลอยลงในธารา
งามคักคักงามแท้
เฮีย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 
ชาชาชา
นางนพมาศนี้ที่พระร่วงดำริไว้ จักทำประทีปใสบูชาไว้ให้แสสองบุษบามาละคลองส่องเทียนให้เรื่องรองสว่างสุขสองทั่วคงคา
กระทงงามหลายงามคักคักแท้เด้พี่น้องเอ้ย
มาเที่ยวนะคะประเพณีลอยกระทงจังหวัดลพบุรีกันนะคะ
นี้การลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาในคอนเซปต์อะไรครับคุณครูนัทธิดา
ลอยกระทงวิถีใหม่ปลอดภัยและใส่ใจในสิ่งแวดล้อมนะคะ
คาดว่าในส่วนนี้
ยอดคือเรื่องแผ่นดินทองค่ะ มืองแห่งดินสอพองนะคะ แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ
ก็สี่ภาคครบเลย สี่ภาคครบเลยนะครับ ก็มาด้วยขบวนของภาคเหนือ
ภาคกลาง
ภาคอีสาน
และภาคใต้ค่ะ
อ่า
และภาคใต้ค่ะ
<laughs>
ตกภาคอะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้